สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการไปเที่ยวเยี่ยวหลับกินกับรับบุญกับผมกอดบ้านสมเด็จและทีมงานวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับคุณผู้ชมครับ ผมได้เดินทางมาจากมหาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้ข่าวว่าหมู่บ้านแห่งนี้ มีสิ่งลึกลับอยู่ในที่นี้ ก่อนอื่นเราต้องกล่าวถึงก่อนว่า ระยะทางที่เราเดินผ่านมานั้น ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาและวังเวงยิ่งนัก ขอเตือนไว้ก่อน ใครที่ใจไม่ถึงพอ คุณอย่าดูเด็ดขาด ต่อจากช็อตที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ที่เราเข้ามาตั้งแต่ในหมู่บ้าน ตอนนี้เราเข้ามาถึงในหมู่บ้านแล้วครับ ก่อนที่จะเข้ามาในหมู่บ้านนั้น มีชาวบ้านบอกผมว่า คุณแน่ใจหรือเปล่าที่จะเข้ามาถ่ายรายการนี้ เราเริ่มรู้สึกกลัวแล้วครับ บรรยากาศตอนนี้เริ่มวังเวง อย่าช้าเลยครับคุณผู้ชมครับ ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เจอกันในช็อตนี้ ผมได้ยินเสียงได้ทั้งกลิ่น ตอนนี้คุณผู้ชมอยากจะทราบว่าเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ศาลาริมน้ำครับคุณผู้ชมครับ หลายคนบอกว่าคุณแน่ใจหรือที่จะมาศาลาริมน้ำแห่งนี้ บางคนบอกเคยเห็นบางคนบอกเคยได้ยิน แต่ผมมายืนอยู่ณจุดนี้แล้ว ผมจะไม่ให้คุณผู้ชมพลาด ติดตามช่วงหน้าครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับเราได้เดินทางกัน ออกมาแล้วนะครับอย่างที่ผมบอก นะครับตอนนี้เหตุการณ์รู้สึกว่า จะวังเวงมากเลยครับคุณผู้ชมครับ รู้สึกไม่ค่อยดีเหลือเกิน นะครับ อีกไม่นานเราจะได้เห็นที่ สิ่งที่ทุกคนสงสัย ที่ชาวบ้านบอกกันว่า บางคนเคยเห็นบางคนเคยได้ยินเสียง มาวันนี้ ท่านผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมกับเราครับ อีกสักครู่เดียวอย่าลืมติดตามชมกัน สักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับ ต้องบอกกับคุณผู้ชมไว้ตอนนี้เลยนะครับว่า มันไม่สามารถถ่ายต่อได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับ เพราะวันนี้ มีอะไรหลายๆอย่าง หลายๆสิ่ง เข้ามาในรายการโดยที่ไม่สามารถนำภาพออกอากาศได้จริงๆครับ เพราะวันนี้ เราได้ไปถ่ายหิ่งห้อย หิ่งห้อยไม่ออกมาครับคุณผู้ชม สิ่งที่ทุกคนตามหาตั้งแต่เปิดรายการมาจนถึงจบรายการ ไม่สามารถถ่ายต่อได้จริงๆครับเพราะหน้านี้หิ่งห้อยไม่ใช่ฤดูของหิ่งห้อยครับ น่าเป็นที่เสียดายนัก โปรดติดตามรายการนี้ ให้ดี เพราะรายการนี้คือรายการไปเที่ยวเยี่ยวหลับกินกับ รับบุญครับคุณผู้ชมครับถ้าวันนี้คุณไม่ดูคลิปนี้พรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมก๊อตบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและทีมงานอีกครั้งหนึ่งกับรายการไปเที่ยวเยี่ยวหลับกินกับรับบุญตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางออกจากจังหวัดสมุทรสงคราม กับบรรยากาศแบบว่า feel feel ธรรมดาธรรมดาแต่แฝงไปด้วยความสนุกเฮฮาปาร์ตี้ แบบขำๆนะฮะพบกันช่วงหน้าแล้วเราก็ยังมีคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมที่ดูนะฮะถ้าวันนี้คุณไม่ดูพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับ ครับนี่คือรายการไปเที่ยวเยี่ยวหลับกินกับรับบุญนะครับช่วงนี้เราอยู่ที่ตลาดสถานีรถไฟนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีการเก็บนะครับของมากมายนะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อมากๆเลยนะครับนะฮะก็ตอนแรกนะครับจะเห็นว่ามีของเนี่ยเต็มรางรถไฟเลยนะครับแต่พอรถไฟจะออกเนี่ยรู้สึกว่านะฮะของที่ตั้งขายเนี่ยรู้สึกว่าจะเก็บนะจนเอี่ยมหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้อย่าลืมนะฮะติดตามดูภาพต่อไปนี้รุ้นระทึกให้ดีครับคุณผู้ชมครับ มีเสียงแล้วครับคุณผู้ชมครับลุ้นลุ้นให้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ เป๊ะ เดี๋ยวเพิ่งนั่นนะตอนถ่ายตอนจบจริง เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะฮะที่ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้นี่คือประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับ